อิติปิโสภควายมราชาโนท้าวเวสสุวรรณโนมุนิพกขามาขอโชคขอลาภโค้งสุดท้ายคืองวดประจำวันที่ 16 นะปูเด้อเดือนกันยายนปีพุทธศักราช 2568 เอาละครับท่านผู้ชมครับตัวแรกปู่ให้แล้วครับ สาธุสาธุจะเป็นตัวไหนครับ อุ้ย หายใจไม่เมื่อยครับท่านผู้ชมครับ สั้นๆไหม แสดงว่าปู่ต้องให้แน่นอนครับ ตัวแรกครับสวยงามตะการตาทีเดียวครับ เอาละเป็นเลข 5 ครับ สวัสดีครับท่านผู้ชมที่เคารพนะครับ มื้อนี้เนาะครับเนาะโค้งสุดท้ายครับ ที่วัดป่าเทพนิมิตรครับท่านผู้ชมครับ ซึ่งวัดป่าเทพนิมิตรนะครับเนาะปู่เพิ่นก็ให้เขามาทั้งหมด9 งวดครับ งวดนี้เป็นงวดที่ 10นะครับเนาะถือว่าเป็นโค้งสุดท้ายเลยครับ จะเป็นตัวไหนนั้นครับเดี๋ยวผมสิพาท่านผู้ชมนะครับเนาะ ไป กราบนมัสการหลวงตา ก่อนนะครับเนาะครับตามมาครับ นี่เป็นบริเวณวัดป่าเทพนิมิตรนะครับเนาะ ซึ่ง วันที่ 14 ครับได้ยินข่าวว่าจะมีสังฆทานใหญ่ที่วัดป่าเทพนิมิตรนะครับเนาะ ซึ่งทางวัดก็ได้จัดเป็นสถานที่ที่ให้ ญาติโยมมาทำบุญครับ หรือว่ามาขอพร ขอโชคขอลาภกับปู่เทพถามหลวงตาว่าวันที่ 14 เขามีงานอะไรครับ เดี๋ยวเห็นหลวงตาผู้ดีครับ หลวงตานมัสการครับหลวงตาครับ หลวงตาวันที่ 14นี่เพิ่นมีงานอยู่ครับอาจารย์
งานสังฆทาน
โอ้งานสังฆทานเนาะ
แม่น
ครับ
ลงก็มีลงทานลงหยังละมา
โอ้มีโรงทาน
แม่นพวกนั้นสิจัดอยู่ด้านพูน ตอนนี้ก็ย่างโยมเพิ่นมางาน มาเพลมาหยังนะพวก
ครับสังฆทานใหญ่เลย
แม่น
ไม่ออกก็สิมาหลายแล้วเนาะ
ไปเต็มวัดอยู่แล้ว
โอ้
มา
ที่ 14ก็สิฮอดเป็น
มื้อเฮ้อ
มื้อฮื้อวันนี้วันที่
12
12ครับ 12 13 14 ขอเรียนเชิญนะครับเนาะ
13 แม่น
วันที่ 14 มีจิตศรัทธาครับอยากมาทำบุญ
ผู้ใดมีจิตศรัทธาหยังก็มาทำบุญกัน อยาก
อยู่ไกลก็มาได้
มาทานอยากมาเฮ็ดลงทานก็มาได้
อ๋อครับ เอาเฮ็ดโรงทาน
มา
โรงทานคือว่าเฮ็ดนี่แจกเขาแจกคนที่ว่า
แล้วแต่ แม่น
มารับของทานครับอาจารย์
แม่นก็ มาทำบุญนั่นล่ะ
เอามาทำบุญ
มาทำบุญกับมีแล้วแต่สิทานหยังก็แล้วแต่คนก็เป็นโรงทานหน่อยก๋วยเตี๋ยวจังซี่
อ๋อ อ๋อเป็นแบบนั้น
เป็นก๋วยเตี๋ยวเป็นบะหมี่แล้วแต่
มันสิเป็น
มันก็เป็นขนม
ล็อกเป็นล็อกเป็นล็อกสิบ่ครับ
แม่งก็จัดโต๊ะให้เพิ่นน่ะมันโต๊ะก็เลี้ยงไว้จังซี่
อ๋อบางร้านก็สิมีก๋วยเตี๋ยว
ก็แล้วแต่ไอติม
มีอาหารไอติมมีของหวาน
นี่หยัง แม่นกับข้าวกับน้ำทุกอย่างกินฟรีมาตำส้มก็มี
อ๋อ อ๋อบัดนี้ญาติโยมที่มา
ก็นั่นละ
ทางวัดก็กินฟรีได้
อยู่ฟรีหมดเลยเนี่ย
อ๋อครับเขาเรียกว่าโรงทานเนาะ
แม่น
ครับท่านผู้ชมครับอย่าลืมนะครับเนาะวันที่14อีกมื้ออื่นมื้อฮื้อนี่
ก็อยู่ แม่นมันจะจัดใส่วันพระ
ครับ ญาติโยมที่อยู่ไกลๆในจังหวัดศรีสะเกษที่สะดวกก็ อยากขอเชิญเนาะเชิญญาติโยมมาทำบุญเลยครับ
แล้วแต่ญาติโยมศรัทธาผู้ว่างผู้ว่าก็แล้วแต่นะ
ครับ ผู้ว่างก็แล้วแต่ศรัทธา
ก็บอกบุญบอกหยังไปนี่
ครับ
วันที่ 14
มื้อนี้ครับเดี๋ยวมื้อนี้ผมสิมาขอให้ปู่เปิดโชคเปิดลาภโค้งสุดท้ายครับ และก่อนสิมาหยิบโชคหยิบลาภหรือมาทำบุญผมขอ ไปกราบนมัสการให้ปู่เพิ่นเปิดโชคก่อนนะครับเด้อครับ ไปครับท่านผู้ชมครับเดี๋ยวผมสิ ให้ปู่เพิ่นเปิดโชคเปิดลาภผมต้องไปนำ ชุดดอกไม้ไปถวายให้กับท้าวเวสสุวรรณครับ ตามมาก่อนครับท่านผู้ชมครับตามมา ท่านผู้ชมครับ ครับท่านผู้ชมครับเดี๋ยวก่อนที่จะ นำชุดไหว้นะครับเนาะมา ให้กับ ปู่ท้าวเวสเพื่อที่จะขอโชคขอลาภโค้งสุดท้ายครับ ก่อนอื่นก็ต้องขอกราบนมัสการครับผมครับพระพุทธเจ้าใหญ่ปู่เทพนิมิตครับผู้ที่ให้โชคให้ลาภสุดยอดจริงๆครับ9งวดซ้อนนะครับเนาะ ต่อไปนี้เป็นงวดที่10ปู่เอ้ยปู่มื้อนี้ ลูกมาเป็นตัวแทน FC ที่รับชมทั่วประเทศ ขอความเมตตาจากปู่ขอเพิงบารมีปู่ขอให้ปู่จงเปิดโชคเปิดลาภโค้งสุดท้ายเด้อปู่เด้องวดประจำวันที่16เดือนกันยายนปีพุทธศักราช2568ปู่สาธุสาธุ เอาละครับท่านผู้ชมครับก่อนที่จะ เข้าไปหาหลวงตานำชุดไหว้มาไหว้ท้าวเวสสุวรรณเนาะผมรู้สึกว่าสังเกตเห็นเลขโพนะครับ เลขโพ ตรงฐานปู่นะครับเนาะ สาธุเด้อปู่เด้อท่านแม่นสิ ให้โชคให้ลาภก็ขอให้ปู่ปรากฏให้ชัดเจนเด้อปู่เด้อ สาธุสาธุ แต่ฝั่งโน้นรู้สึกว่าจะเห็นเป็นเลข3 3อะไรครับหรือว่าเป็นเลข2เห็นเป็น25หรือเปล่าครับ เดี๋ยวผมขออนุญาตไปดูไกลนะครับเนาะ ไปดูใกล้ๆนะครับ เพราะฝั่งนู้นไม่ชัดเจน ตรงใต้ราวนมปู่ เอาปู่เอ้ยขอชัดๆขอให้ชัดๆ หรือว่าจะเป็น52ครับท่านผู้ชมครับ เอาละครับท่านผู้ชมครับผมเห็นเป็นเลข5แล้วครับตัวหนึ่งครับเป็นเลข5สาธุปูเอ้ยหายังจะให้ชัดเจนนะปู สาธุสาธุ5อะไรครับท่านผู้ชมครับ จะเป็น52ครับ อ่ะตาผมเห็นเป็น2552ครับเนาะ2552จริงๆครับ เดี๋ยวมาบอกกล่าวครับหลวงตาขึมก่อนแล้วเนาะ หลวงตาขึมสาธุเด้อหลวงตา วันนี้ผู้ขามาขอโค้งสุดท้ายจังได้ก็ขอให้หลวงตาขึมจง แผ่บารมีเด้อหลวงตาเด้อเปิดโชคเปิดลาภให้ลูกให้หลานให้ญาติให้โยม พอสิได้มีเงินมีทองมาทำบุญเด้อหลวงตาเด้อสาธุสาธุ ครับท่านผู้ชมครับ เดี๋ยวตามผมมานะครับเนาะเดี๋ยวขอโชคขอลาภโค้งสุดท้ายเลยครับ พอเวลามันเหลือหน่อยนะครับเนาะ ทำบุญแทน FC ทุกท่านครับ เป็นผู้บริจาคค่าน้ำค่าไฟบำรุงวัดนะครับเนาะทำมากทำน้อยขึ้นอยู่กับจิตศรัทธาขึ้นอยู่ที่ใจของเราครับ คนเราถ้ามีน้อยก็ทำน้อยถ้าใจเราบริสุทธิ์ก็ถือว่าเป็นบุญนะครับท่านผู้ชมครับ เอาละครับท่านผู้ชมครับหลังจากทำบุญเสร็จแล้วครับเนาะผมก็สิได้มานำเครื่อง ดอกไม้ ไปถวายท้าวเวสสุวรรณแต่ก็สิได้ขอโชคขอลาภของทุกท่านครับ ก็สิขอนิมนต์พระอาจารย์หลวงตาเนาะขอกราบนิมนต์ครับพระอาจารย์ครับ นี่แหละครับคือพระอาจารย์นะครับเนาะหรือว่าหลวงตาอ่วงแห่งวัดป่าเทพนิมิตรมาย่ำไหนก็รบกวนหลวงตาให้เลือกให้ย่ำนั้นครับนี่ผมครับหลวงตาสาธุสาธุ ครับท่านผู้ชมครับหลวงตาก็เลือกให้นะครับ ครับนี่นะครับเนาะ หลวงพ่อมีถูกบ่โอ้มีครับถูกโชคถูกลาภ อ่ะครับท่านผู้ชมครับมาลงชื่อก่อนนะครับเนาะ
ถูกไปแล้วมัน ก็คือไอ้ฝนแน่ของหันฝนตกแห้ง
ฝนตกมันก็เลยเปียกบ่ครับอาจารย์
บ่มันออกมือ ก็บ่หยังดอกก็จูด
ครับ เอาละครับเขียนชื่อก่อนครับเนาะ เป็นชินบาร์เบอร์นะครับเป็นตัวแทน FC ทั่วประเทศ งวดนี้เป็นงวดที่10แล้วนะครับ มาลุ้นกันล่ะครับว่างวดที่10ปู่จะให้ตัวไหนครับ อัศจรรย์ครับอาจารย์ ขอมาย่ำได้กับบ่ผ่าเจ้าเถือปู่นี่ แต่ FC เพิ่นบ่มักเองดอกงวดที่แล้วเพิ่นก็ให้ตัวเก่าหั่นล่ะ5665 FC เพิ่นก็หัวเราะอยู่ว่าสิแม่นบ่สิออกได้จังไดตัวเก่าเพิ่นว่านั่นล่ะเห็นบ่
เพิ่นก็ให้จังซั่น
เพิ่นให้จังซั่นเนาะผมก็หัวเราะคือกัน ผมก็ยังก็หัวเราะกันสิเป็นไปได้จังไดตัวเก่า
เงินจะบ่ให้แตกเนาะ
เงินหัวสิแตกตัวเก่า เอาครับชินบาร์เบอร์ Studio เป็นตัวแทน FC นะครับเนาะสิได้นำชุดดอกไม้ไปถวายท้าวเวสก็สิให้พระอาจารย์แนะนำคือเก่าครับเนาะว่าทำยังไงบ้างเพราะว่าบางเทื่อมันก็หลงๆลืมๆแล้วครับ ก็สิได้อาศัยเพิงบารมีหลวงตาครับขอนิมนต์ครับหลวงตาครับ งานน้ำกลนพระนี่ครับคอยสิมีโชคมีลาภ มาย่ามได้เป็นงานน้ำกลนหลวงตาย่ามนั้นครับ ผมคิดว่าเป็นเพชรครับ เป็นบ่ครับคือว่ายางน้ำกลนผู้ใหญ่หนาโกกันครับถ้าเดินตามก้นพระจะมีโชคมีลาภ คือเป็นครับเนาะ
เส้นบางยาวนี่หมดเลยโอ้เอาวางลง
เข้าครับอาจารย์สุนอ
เออ
อธิษฐานก่อนครับ
พอเอาวางลง
วางตรงก่อนเนาะ
เออถอดดอกไม้ออก
ธูปผมตัวนี้ไว้นี่ก่อนนะครับเนาะ จุดธูปทั้งหมด9ดอกครับ ธูปนี้เป็นธูปสีแดงนะครับเนาะสำหรับ ฝ่าย
โต้เขาไป
ท้าวเวส
ให้เขาจับผ้าให้อยู่เลยเอาขึ้นมาตั้งเครื่องแบบ
ครับ ตอนนี้ก็ถือว่าแดด กำลังลงครับหลวงตาบ่ฮ้อนปานใด ขันมากลางเว้นนี่คือสิคักอยู่ผมว่า
มาบ่าย 3นี่พอดี
บ่าย 3บ่ครับ
4 โมงเพิ่นก็เตรียมโต้ลง
อ๋อทำวัดนะครับอาจารย์ อ๋อครับตอนนี้ก็ธูป
แลงมันจะได้ไปสวดอภิธรรมสวด คนผีที่เผามื้อนี้
มีคน
สองงาน
เสียชีวิต อยู่บ้านพักคะอยู่ครับอาจารย์
แม่น
อ๋อครับท่านผู้ชมครับ
เผาแล้วก็มาพอได้ภายในเช้ามีแห้งนะ
ท่องนะโมสามจบนะครับเนาะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ อิติปิโสภควายมราชาโนท้าวเวสสุวรรณโนมรณังสุขังอหังสุขโตนะโมพุทธายะท้าวเวสสุวรรณโนจตุมหาราชิกายักขปันตาภัททภูริโตเวสสะพุสสะพุทธังอรหังพุทโธท้าวเวสสุวรรณโนนะโมพุทธายะสาธุสาธุ
ปัดตูบเขาแล้ว
ครับอาจารย์ครับ มุมนี้นะครับเนาะมุมนี้เป็นมุมที่สวยงามมากครับ สาธุเด้องวดนี้ขอตรงๆ3ตัวเด้ออย่าปิดอย่าบังอย่าซับหน้าซับหลัง ครับผมผู้ชมครับ ตรงนี้ใช่ไหมครับอาจารย์
แล้วก็ยกขึ้นอธิษฐาน
สาธุสาธุมีผู้ขาเป็นผู้แทน FC
ขอโชคขอลาภ
ทั่วประเทศมาขอโชคขอลาภขอให้ ปู่เทพนิมิตพระพุทธเจ้าใหญ่
ขอโชคขอลาภนะ
ท้าวเวสจงเปิดโชคเปิดลาภผู้ขาในเด้อโค้งสุดท้ายสาธุสาธุ นี่นะครับผ้าแดงชินบาร์เบอร์ตัวแทน FC ทั่วประเทศนะครับเนาะ มาผูกไว้ตรงนี้ครับ ตรงที่ที่โชคที่สุดก็คือ ตรงนี้นะครับใกล้ๆหน้าปู่ท้าวเวสเนาะ ปู่เอ้ยปู่ ลูกมาโค้งสุดท้ายแล้วปู่เอ้ย จังใดจังใดกับสามตัวเด้อปูเด้อให้สามตัวให้ปังๆอย่าให้หลุดเด้อปูเด้อ อย่าให้ซับหน้าซับหลัง FC พุทธศาสนิกชนเพิ่นก็เงินหน่อยปู กลับไปกลับมาสามตัวผู้ทนกลับให้มันตรงโป๊ะโป๊ะโป๊ะเด้อปูเด้อสาธุสาธุ ครับครับครับอะไรอธิษฐานบอกกล่าวเป็นที่เรียบร้อยนะครับผมกสิ นิมนต์มาครับหลวงตาแล้วครับมานี่มากจุดธูปโชคลาภให้ครับเนาะจะเป็นตัวไหนนะครับห้ามกระพริบตาอาสาธุเด้อหลวงตานิมนต์จุดธูปไปนะครับสาธุสาธุครับเป็นความเชื่อส่วนบุคคลครับเนาะเอาละครับมาลุ้นกันแล้วครับสำหรับโค้งสุดท้ายงวดประจำวันที่ 16นะครับเนาะเดือนกันยายนปีพุทธศักราช2568ครับสาธุสาธุ ฟังเด้อหลวงตา พอสามตัวมันมาเนอะ ใคร FC เพิ่นถือเพิ่นก็สิได้ ซอยทำบุญ คันบ่ถือก็บ่มีเงินทำบุญเด้อหลวงตาสาธุสาธุ เอาละครับท่านผู้ชมครับเป็นความเชื่อส่วนบุคคลจริงๆนะครับเนาะ เป็นได้หลวงตาคือมือสั่นเลยมันสิเข้าสามตัวบ่
เขาละที่
<laughs> ติมสิเข้าสามตัวได้เลยสาธุสาธุ สาธุสาธุเอาละครับ มาเสียบตรงนี้นะครับเนาะ เสียบตรงนี้บ่ปู สาธุสาธุเอาละครับท่านผู้ชมครับวางไว้ตรงนี้ก่อนที่จะมาลุ้นเลขธูปนะครับเนาะ คุณละครับผมก็สิให้หลวงตาเคาะกะโหลกเคาะกะลาเพื่อที่จะล้วง ไห จากปู่ท้าวเวสครับเป็นเลขสลากกินแบ่งรัฐบาลสองตัวนะครับเนาะ ครับเป็นนักโชคเนาะสาธุสาธุ ผมสิเปิด ไหนะครับให้ปูลงคาถาเสกโชคเสกลาภให้ด้วยเนาะ สาธุสาธุ เอาละครับท่านผู้ชมครับเป็นความเชื่อส่วนบุคคลจริงๆนะครับเนาะหลวงตาครับเพิ่นก็ได้เปิดโชคเปิดลาภเปิดไหให้เป็นที่เรียบร้อยนะครับ เอาละบานนี่ปู่ท้าวเวสสุวรรณหรือว่าปู่เทพมิตรมื้อนี้พวกข้ามาขอโชคขอลาภโค้งสุดท้ายคืองวดประจำวันที่ 16 นะปู่เด้อเดือนกันยายนปีพุทธศักราช 2568 ก็ขอให้สิ่งศักดิ์สิทธิ์ทั้งหลายบ่สิเป็นเจ้าที่เจ้าทางเทวดาผีสางนางไม้โดยเฉพาะพระพุทธเจ้าใหญ่เทพนิมิตหรือว่าปู่เทพนิมิตจงเปิดโชคเปิดลาภณบัดนี้สาธุสาธุหากว่าปู่ท้าวเวสสิให้ตัวไหน ก็ขอให้ปู่ท้าวเวส จงไปดลบันดาลจิตเจ้าหน้าที่ที่อยู่กองสลาก บ่ว่าสิเป็นเจ้าหน้าที่ผู้ชายหรือว่าเจ้าหน้าที่ผู้หญิงนะปู่เด้อคนหัวเถิกเถิกหัวละล้านลงผอกลงพุ่งโตเตี้ยโตต่ำๆดำสูง โดยเฉพาะเจ้าหน้าที่ผู้หญิงคนนั้นนะปู่เอ้ยที่ใส่เสื้อสีเขียวๆให้เพิ่นหมุนเลขจากกองสลากให้มาตกอยู่ที่ไหปู่เอาสองตัวกับพ่อปู่เอาเป็นเลขรางนะปู่เด้อหรือว่าสลากกินแบ่งรัฐบาลสองตัว สาธุสาธุเอาละครับ ท่านผู้ชมครับเป็นความเชื่อส่วนบุคคลจริงๆนะครับเนาะตัวแรกครับ ตัวแรกตัวแรกสาธุสาธุมือคือเบามือเบาเบาจริงๆครับท่านผู้ชมครับมือเบาจริงๆแสดงว่าปู่ต้องให้แน่นอนครับ เอาละครับ ตัวแรกครับท่านผู้ชมครับมาลุ้นกัน สาธุสาธุปู่หยิบโชคหยิบลาภใส่มือลูกนะปู่เด้อสิให้ลูกได้ก็ต่อปู่ต่อใส่มือลูกมือหลาน ขออย่างเดียวอย่าให้ซับหน้าซับหลังเด้อปู่เด้ออย่าให้แปรหนึ่งเป็นเจ็ดเจ็ดเป็นหนึ่งหรือว่าหกเป็นเก้าเก้าเป็นหกละปู่สาธุสาธุเอาละครับท่านผู้ชมครับตัวแรกปู่ให้แล้วครับ ปู่ให้นะครับ สาธุสาธุจะเป็นตัวไหนครับอุ้ยหายใจไม่เมื่อยครับท่านผู้ชมครับ สั้นๆไหมแสดงว่าปู่ต้องให้แน่นอนครับ ตัวแรกครับ สวยงามตะการตาทีเดียวครับ เอาละเป็นเลข5ครับอุ้ยคือสีมาตรงกับเลขที่ปรากฏตรงองค์ปู่แท้ผมเข้ามาก็เห็นองค์ปู่เป็นเลข5เห็นไหมครับยังเห็นอยู่ครับเนาะเป็นเลข5ยังเห็นครับเป็น25อยู่52 52 25อะตรงแน่นอนครับผมผู้ชมครับ จะเป็น5อะไรนะครับเนาะเอาล่ะขึ้นอยู่กับปู่ท้าวเวสสุวรรณนะครับคุณผู้ชมครับ เอาละครับ นาทีสำคัญเป็นเลขท้ายสลากกินแบ่งรัฐบาล2ตัวนะครับเนาะอ่ะตัวสุดท้ายขอลงคาถาอย่างนะครับนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตสัมมาสัมพุทธัสสะปุเพวัสนิวัสนะจุปนะหิเตนะวายตังเชติเตมังอุปรังโทกิจปุเพวัสนิวัสนะจุปนะหิเตนะวายตังเชติเตมังอุปรังโทกิจปุเพวัสนิวัสนะจุปนะหิเตนะวายเอมังตังเชติเตมังอุปรังโทกิจสาธุสาธุเอาละปูบัดนี้โตสุดท้ายเราที่ให้โตได้ก็ยิบโชคยิบลาภใส่มือลูกมือหลานปูแล้วสาธุสาธุเอาละโค้งสุดท้ายจริงๆครับ ว่าจะเป็น5นะครับ ห้ามกระพริบตาครับ5นะครับ5เลยครับไอ้ยะเป็นเลข1ครับ51ไอ้ยะ51อุ้ยซึ่งตรงกับโค้งแรกที่ผมมาขอกับปู่ปู่ก็ให้51ให้ตัวเดียวครับ โค้งแรกก็ได้51มาโค้งที่2ปู่ก็ยังย้ำ51อีกไอ้ยะแสดงว่างวดนี้ต้องมี51แน่นอนครับถ้าเป็น3ตัวน่าจะเป็น251นะอันนี้คือผมเอาใส่ให้นะครับเนาะเอาใส่ให้ซื่อๆสาธุสาธุครับ อัศจรรย์ครับท่านผู้ชมครับ อัศจรรย์จริงๆ ตรงกับโค้งแรกนะครับเนาะ ถ้าหากว่าท่านผู้ชมได้เห็นคลิปแรกที่ผมหลังจากที่เลขเข้านะครับเนาะ ผมก็ได้มาเฮ็ดพิธีแก้บนครับ หลังจากแก้บนเสร็จแล้วครับ ผมก็มาขอโค้งแรกกับปู่เลยครับ กับปู่เลย มื้อนั้นผมมาแก้บน รู้สึกว่าผมสิมาร้องเพลงนำครับ มาร้องเพลง แล้วก็มากับสัปเหร่อเนาะ ที่ผมจำได้ แล้วก็มาขอเลย แก้บนเสร็จก็ขอเลย ก็ได้ 51 ครับ มาวันนี้ครับ ก็ยังได้ 51 ตัวเดิมอีก เอาละครับ ท่านผู้ชมครับ ปาฏิหาริย์เกิดขึ้นแล้วครับ มาลุ้นเลขธูปครับ ว่าสามตัวมีอะไรนะครับเนาะ มีอะไร อ่ะครับ เลขธูปครับ มามั่ง เอาละครับ เลขธูปตัวแรกครับ เป็นเลข 4 มาลุ้นตัวที่สองนะครับ ว่าปู่เทพนิมิตครับ โค้งสุดท้ายงวดประจำวันที่ 16 กันยายน ปีพุทธศักราช 2568 ครับ ว่าจะเป็น 46 อ่ะ ว่าจะเป็น 4 อะไรนะครับเนาะ สำหรับเลขสามตัว เอาเด้อปู่เด้อ ปู่สาธุ สาธุ ด้วยบุญบารมีปู่เอ้ย งวดนี้เป็นงวดที่ 10 ปู่ ให้เขาซา ให้เขาลือกันทั่วประเทศเด้อปู่เด้อ ให้เขาตรงๆ อย่าให้ผิด อย่าให้เพี้ยนปู่ อย่าให้สับหน้าสับหลัง จังได๋กะได้เพิ่งบารมีปู่แล้วครับท่านผู้ชมครับ มาลุ้นกันนะครับ ตัวที่สองครับเนาะ ว่าเลขธูปปู่เทพนิมิตครับ อ่ะ ไปใส่ไปเลยครับ รู้สึกว่าตัวที่สองครับ มันสิเป็นเลข 6 หรือเปล่าครับท่านผู้ชมครับ มี 4 เห็นแต่หางโผล่ครับ หางงองอนี่น่าจะเป็น 6 ครับท่านผู้ชมครับ น่าจะเป็น 6 46 แน่นอนครับ จะเป็น 6 อะไรนะครับ ห้ามกระพริบตานะครับเนาะ อันนี้เป็นเลขสามตัวครับท่านผู้ชมครับ สาธุ สาธุ เป็นความเชื่อส่วนบุคคลจริงๆครับ ก็ให้ท่านผู้ชมใช้วิจารณญาณในการรับชมนะครับเนาะ สาธุเด้อปู่เด้อ ญาติโยมพุทธศาสนิกชนทั้งหลาย กะใจจดใจจ่อละปู่ เฮ็ดจังได๋เนาะปู่เนาะ ปีนี้เศรษฐกิจกะบ่ดีปู่ หาเงินหาทองยากลำบาก ญาติโยมก็อยากมาทำบุญให้กับทางวัด แต่ว่าจตุปัจจัยก็บ่ค่อยมีปู่เอ้ย ปู่ ก็ขอให้ปู่จงบันดลโชคลาภเด้อปู่เด้อ ให้ญาติโยมเอฟซีเพิ่นมีโชคมีลาภ ให้เข้าทั้งสามตัวครับ และก็สองตัวพุ้นละปู่ บ่แม่นว่าผู้ข้าโลภมากดอกปู่เอ้ย ผู้ข้าก็อยากมีเงินมีทอง เพื่อสินำมาทำบุญเด้อปู่เด้อ พุ้นละถ้าเป็นไปได้ก็ขอรางวัลที่หนึ่งเด้อปู่เด้อ สาธุ สาธุ เอาละครับท่านผู้ชมครับ ผมครับยังมีญาติโยมนะครับเนาะ ก็ยังมาขอโชคขอลาภกับปู่อยู่ครับ เห็นไหมครับ แสดงว่าปู่ให้จริงๆครับท่านผู้ชมครับ เอาละครับท่านผู้ชมครับ มาลุ้นกันตัวที่สองครับเนาะ ตัวที่สอง ว่า ปู่ท้าวเวส พร้อมกับบารมีปู่เทพนี่ครับเพื่อสิ ดลบันดาลเลขธูปตัวไหนให้ท่านผู้ชมนำไปพิจารณานะครับ มาแล้วครับท่านผู้ชมครับ เป็น 46 จริงๆครับ เป็น 46 จริงๆ เอาละครับ จะเป็น 6 อะไรนั้นครับ ห้ามกระพริบตานะครับเนาะ ห้ามกระพริบตา สาธุ สาธุ ครับท่านผู้ชมครับ จังได๋กะลูกเต้าเหล่ากอขอบารมีเด้อปู่เด้อ ให้เขาตรงๆ อย่าให้ผิด อย่าให้เพี้ยน อย่าให้เคลื่อน แม้แต่แต้มเดียวปู่ สาธุ สาธุ ครับท่านผู้ชมครับ ใจเย็นๆนะครับเนาะ ใจเย็นๆ ตัวสุดท้ายก็รออีกสักนิดครับ รออีกสักนิดครับ เห็นไหมครับ ก็ได้มีญาติโยมเพิ่นก็มาขอโชคขอลาภกับปู่นะครับเนาะ เขาเรียกว่าบุญใครบุญมันครับ ของผู้นี้ก็ขึ้นอยู่กับบุญและกับวาสนาเนาะครับเนาะ ที่เขาบอกว่าแข่งอะไรก็แข่งกันได้ครับ แต่ว่าการแข่งบุญแข่งวาสนาก็แข่งกันบ่ได้นะครับเนาะ ซึ่งปู่เทพนิมิตครับ ก็เคยให้ชาวบ้านบ้านผักขะนี่แหละครับ ถืกรางวัลที่ 1 มาแล้วครับ งวด 388 นะครับเนาะ ซึ่งชาวบ้านบ้านผักขะชื่อว่าพ่อใหญ่ลำพอง ก็ต้องขออภัยที่เอ่ยชื่อเนาะ ซึ่งเพิ่นได้เห็นตัวเลขปรากฏขึ้นที่องค์ปู่เป็น 88 เพิ่นกลับไปซื้อ 88 ครับ ปรากฏว่าเข้าทั้งหกตัวครับ ถูกรางวัลที่ 1 รับไปสดๆครับ 6 ล้านบาท เป็นเศรษฐีชาวไร่ชาวนานะครับเนาะ เห็นไหมครับท่านผู้ชมครับ ก็ได้มีญาติโยมเพิ่นก็ได้มาจุดธูป แล้วก็สวดคาถาบูชาครับ เพื่อสิขอโชคขอลาภกับปู่ท้าวเวสสุวรรณเนาะครับเนาะ ส่วนของผมนี่ยังบ่โผล่อยู่ครับท่านผู้ชมครับ ยังไม่โผล่ ไม่รู้ว่าจะเป็น 46 อะไรนะครับเนาะ ครับ ยังไม่โผล่ครับ ตอนนี้ยังเป็น 46 อยู่นะครับเนาะ ยังเป็น 46 เหลือแค่ตัวสุดท้ายจริงๆครับ หลวงตาก็เดินมาแล้วครับท่านผู้ชมครับ โอ้ หลวงตา ตัวสุดท้ายยังไม่โผล่เลยครับหลวงตา แต่ว่าอัศจรรย์แฮงหลวงตาเอ้ย มาขอ มื้อนั้นมาแก้บนแล้วก็ขอจับลูกในไห ใน 51 ปู่ มามื้อนี้ก็ได้ 51 คือเก่า เอ๊ะ หรือว่าเพิ่นให้ตัวนี้แม่นบ่ปู่
ได้ตัว
เพิ่นย้ำตัวนี้เนาะ ย้ำสองเทื่อเด้
สองเทื่อเลย
โค้งแรกกับโค้งสุดท้าย แม่น นะ ให้ท่านผู้ชมนำไปพิจารณาเนาะครับเนาะ รอแค่ตัวสุดท้ายจริงๆครับ รอแค่ตัวสุดท้ายจริงๆ ขออำนาจขอบารมีปู่เด้อ สาธุ สาธุ ตัวใดก็ได้ขอให้ปังๆ เอาละครับท่านผู้ชมครับ ผมรู้สึกว่าปู่จะแสดงปาฏิหาริย์ให้เห็นครับท่านผู้ชมครับ ให้เห็นอีกแล้วครับ ก็ยังเป็น5225เหมือนเดิมครับ ตรงราวนมปู่ครับเป็น25จริงๆครับ นี่ยะ อุ้ย แต่ไห เป็น51เอ๊ะครับท่านผู้ชมครับ เดี๋ยวสิพาท่านผู้ชมไปลุ้นตัวสุดท้ายนะครับเนาะไปลุ้นตัวสุดท้าย
หัวอธิษฐานคือบอกอธิษฐานหลายๆบอกเป็นน้ำวัดถวายน้ำแดงผ้าแดงดอกไม้แดงพวงมาลัยแดง
มาแล้วครับท่านผู้ชมครับมาแล้วครับ ตอนนี้ควันขโมงครับควันขโมงครับ หรือว่าจะเป็นเลข6อีกแล้วครับ466ไอ้ยะ หรือว่าปู่ จะให้แค่4664เอาละครับเมื่อปู่ให้ตัวไหนก็คือตัวนั้นนะครับเนาะ ตอนนี้ไม่แล้วครับ466ใช่ไหม ครับท่านผู้ชมครับเป็นความเชื่อส่วนบุคคลจริงๆครับ466จริงๆนะครับเนาะนี่เป็นเลขธูปที่หลวงตาเพิ่นมาจุดให้นะครับเนาะ ชัดเจนนะครับเป็น466ครับเป็น466สาธุสาธุเอาละครับท่านผู้ชมครับเดี๋ยวผมจะสรุปเลยนะครับเนาะจะสรุปเลยสำหรับโค้งสุดท้ายนะครับเนาะงวดประจำ วันที่16ครับเดือนกันยายนปีพุทธศักราช2568ครับครับท่านผู้ชมครับ โค้งสุดท้ายนะครับเนาะงวดประจำวันที่16ครับกันยายนปีพุทธศักราช2568ครับ มาแล้วครับปู่เทพนิมิตให้นะครับ เอาเป็นเลขจากธูปก่อนนะครับเนาะ เลขจากธูปครับซึ่งผมกระเด็นนิมนต์หลวงตาครับ มาจุดให้ทุกครั้งที่มาขอครับ เลขธูปครับก็คือ466นะครับเนาะ466ถ้าหากว่าท่านผู้ชมไม่ชอบเลข3ตัวหรือว่าไม่ชอบเลขเบิ้ล ก็สามารถตัดเลยนะครับเป็นแค่2ตัวก็คือ46นะครับเนาะ46เอาละครับท่านผู้ชมครับเป็นที่น่าอัศจรรย์อย่างยิ่งนะครับเนาะ เลขธูปครับ ก็ผ่านไปแล้วเหลือเลขจากไหนะครับเนาะ เลขจากไห เป็นงวดที่10ครับ งวดที่10ซึ่ง งวดที่9เลขเข้าผมมาร้องเพลงแก้บน แล้วก็ขอ จากปู่เลยครับ ก็ได้51วันนี้มาขอโค้งสุดท้าย ก็ได้51ครับ แสดงว่าปู่ย้ำก็คือ5115นะครับเนาะ สามตัว 466 สองตัวคือ 51 ครับ และกะผมจะให้ท่านผู้ชมนำไปพิจารณาครับเนาะก็คือเลขที่ปรากฏตรง ราวนมปู่ครับ ที่ผมเห็นนะครับเนาะก็คือ 25 ครับ 25อ่ะสรุปรัวๆครับ 3 ตัวก็คือ 466 ส่วน 2 ตัว ก็คือ 51 และ 25 ครับ วงกลม 51 ครับเนาะ ให้นำไปพิจารณาสำหรับคนที่ ทุนน้อยครับ มื้อนี้ครับ ผมชินบาร์เบอร์นะครับเนาะก็ขออาศัยบารมีครับ โดยเฉพาะ ปู่เทพนิมิตนะครับท้าวเวสสุวรรณครับ และกับบารมีของหลวงตาสิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่วัดป่าแห่งนี้ครับ จงดลบันดาลครับให้ท่านผู้ชมครับ จงมีโชคมีลาภให้สมหวังสมปรารถนาให้ถูกรางวัลที่หนึ่งครับวันนี้ครับผมชินบาร์เบอร์ก็ต้องขอกราบลาท่านผู้ชมไปก่อนครับ สวัสดีครับ